ครับ สวัสดีท่านแรกครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้รักชาติทั่วโลกทั่วไทย ที่รับฟังการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมอยู่แดนดินถิ่นอีสานครับท่าน นะครับวันนี้ก็มาส่งเสียงกันหน่อยตอนเช้าๆเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้เติมความรู้ได้เติมความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง ผมไม่ใช่ผู้รู้แล้วครับไม่ใช่นักปราชญ์ราชบัณฑิต แต่บางสิ่งบางอย่างที่พูดมันอาจจะสะกิดใจพี่น้องประชาชนนะครับ เรียนอย่างนี้ครับพี่น้อง นะครับ เมื่อวานนี้นี่ น้องๆนักศึกษาได้ไปที่ทำเนียบรัฐบาลได้ดูข่าวนะครับไปเรียกร้องไปทวงความยุติธรรมเกี่ยวกับคุณวันเฉลิมนะครับ ที่โดนอุ้มหายในประเทศกัมพูชา นะครับแทนที่เขาจะกระตือรือร้นสืบหาคนไทยที่ไหนได้แล้วครับตำรวจก็มาขัดขวาง แม้ไปติดริบบิ้นขาวที่หน้าทบ แทนที่เขาจะกระตือรือร้นเสาะหาเขาก็มีการขัดขวาง แม้แต่ในสภานายดอน นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเขาก็ไม่ให้ความสำคัญผิดกับคนญี่ปุ่นเห็นไหมครับตอนนั้นที่มีการสลายเสื้อแดงนักข่าวญี่ปุ่นถูกฆ่าตายถูกยิงตายที่แถวราชดำเนินน่ะ แล้วครับทูตญี่ปุ่นเขายังมาทำความเคารพที่ ที่เขาเสียชีวิตเลยครับ นำมาวางดอกไม้เคารพ นั่นคือเขาให้เกียรติ พลเมืองของเขาแต่บ้านเมืองเราไม่ให้เกียรติไม่ให้ปกป้องนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ผิดแปลกแตกต่างเป็นอย่างยิ่ง อย่างผู้พิพากษาคณากรเพียรชนะฆ่าตัวตาย นะครับก็ไม่มีใครใหญ่ ไม่มีคนใหญ่คนโตในบ้านนี้เมืองนี้ นะครับไปสดุดีไปเชิดชูว่าเขาตายเพื่อเรียกร้องปกป้องความยุติธรรมแก่พี่น้องประชาชน แถมยังสาปแช่งแถมยังดูถูกเหยียดหยามว่ามันน่าจะตายตั้งนานแล้ว สังคมมันกลับหัวแล้วแล้วครับพี่น้องแต่เป็นอย่างนี้มันอยู่ยากนะครับผู้พิพากษากล่าวหาอธิบดีว่าแทรกแซงคดีแต่อธิบดีผู้นั้นยังอยู่เฉยไม่ถูกย้ายไม่ถูกปลดไม่ถูกเลื่อนชั้นไม่ถูกถอดยศ นี่มันประเทศเรามันผิดเพี้ยนกันถึงขนาดนี้แหละครับ นะครับอย่างสวนะครับสวเรียนอย่างนี้ครับพี่น้องเก้าสิบสวที่ก็กำลังไปยื่นถอดถอนมันขาดคุณสมบัติไอ้คนหนึ่งชื่อระวีรุ่งเรือง นะครับขาดคุณสมบัติศาลรัฐธรรมนูญชี้มาแล้วมันปกป้องไม่ได้เลยต้องชี้ นะครับว่าข้อหาทุจริต เรียกเงินผู้ที่สอบคัดเลือกเป็นอส ถูกไล่ออกจากราชการ เลยถูกออกจากสวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละครับทีนี้ผมจะโทษกรรมการสรรหาสวทั้งหมดนั่นแหละครับ ไอ้กรรมการเหล่านั้นมันคัดเลือกมาอย่างไร กรรมการสรรหาเป็นสวด้วยมันมีที่ไหนในโลกนี้ เพราะฉะนั้นนี่ ผู้ที่เป็นกรรมการสรรหาผู้แต่งตั้งสวชุดนี้มันต้องลาออกมันต้องหมดหน้าที่ แต่เราจะไปเรียกร้องความยุติธรรมที่ไหนล่ะครับในเมื่อกระบวนการยุติธรรมมันอยู่ภายใต้ตีนเผด็จการหมดแล้ว นะครับนี่ก็มาส่งเสียงไปยังพี่น้องประชาชนว่าความมาตรฐานทางยุติธรรมมันไม่มีเลยในบ้านนี้เมืองนี้แล้วมันจะสงบสุขได้อย่างไรมันจะเกิดความสามัคคีได้อย่างไรนะครับ เอาทีนี้เรื่องของหมู่อาม นะครับ ทำไมผมจะตึงขึ้นหัวข้อว่าต้องปลด พลเอกอภิรัชต์พลโทบง ต้องปลดสิครับ หมู่อามออกมาปกป้อง ออกมาเรียกร้องว่าในกองทัพเนี่ยมันไม่มีความสุจริตมันมีการทุจริต แทนที่จะมาขยับขับเคลื่อนว่าเฮ้ยมันตรงไหนมึงพากูไปดูสิกูจะได้สอบสวนเพื่อปกป้องผลประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนนั่นมันภาษีประชาชนนะต้องช่วยกันปกป้องแต่ไม่ละครับ กลับถอดยศจะจับสั่งขังหมู่อาม ไม่มีการปกป้องไม่มีการทวงความยุติธรรม เงินภาษีพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งจากโคราชที่ฆ่า คนตายไปเอาอาวุธจากคลังอะไปปล้นอาวุธจากคลังมาฆ่าคนตายไปสามสิบศพผบทบ อยู่เฉย ไม่มีสปิริตอะไรไม่มีการแก้ไขปัญหาอะไรแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงก็อยู่เฉย เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ไม่น่าจะเป็นพลเอกไม่น่าจะเป็นนายกไม่น่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกต่อไปเพราะไม่รับผิดชอบ ต่อความผิดที่เกิดขึ้น ไหนบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงพอเขามาเปิดโปงขบวนการโกง มันก็จะจับคนโกงเข้าคุกมันมีที่ไหนวะ นี่แหละครับ ถามไปยังพลเอกประยุทธ์ถามไปยังพลเอกอภิรัชต์ มันสมควรเป็นผบทบอยู่หรือไม่สมควรจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่หรือไม่สมควรจะเป็นนายกต่อหรือไม่พลเอกประยุทธ์ หมดความชอบธรรมแล้ว นะครับ แทนที่จะออกมาปกป้องออกมาคุ้มครองคนที่มาเปิดโปงขบวนการงาบในกองทัพบกนี่ ไม่ละครับ จะจับสั่งขังจะสอบวินัยโอ้มากมายแก่กองมันปกป้องคนชั่วเลยเนี่ย นะครับแล้วใครจะกล้ามาเปิดเผยใครจะกล้ามาทำความดีล่ะครับในเมื่อผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้มันไม่ร่วมกันปกป้องความดีนอกจากไม่ร่วมแล้วมันร่วมกระทืบซ้ำ มันร่วมย่ำยี นะครับมันน่าเจ็บใจเป็นอย่างยิ่งแหละครับ นี่มาเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันตรวจสอบช่วยกันรับรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในประเทศนี้สุราษฎร์ธานีก็เช่นกันเห็นไหม มันยังยุ่งเหยิงสรุปไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกข้อหอยต่างๆเหล่านั้นน่ะมันหมกหมมมันหมักเม็ดมาอยู่เท่าไหร่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเข้ามากวาดล้างคนโกง มาจัดระเบียบที่ดินมาทวงคืนผืนป่าแต่มันมีปัญหาทั่วประเทศ ชาวบ้านไปปลูกยางเก้าไร่สิบไร่ก็โค่นทิ้งจับขังคุกแต่นายทุนที่ไปยึดที่ดินไปสร้างคฤหาสน์ในพุนพินรันดอนเนี่ยหลังละหลายล้านมันอยู่เฉยเพราะนายทุนเหล่านั้นมันเอาเงินปิดตาเอาเงินให้เจ้าหน้าที่รัฐ นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐสวมสีกากีสีแห่งแผ่นดิน แต่มันยังมาเป็นกังฉิน มันไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่แบบไหนมันบอกว่าทำงานเพื่อแผ่นดินทำงานเพื่อพระเจ้าอยู่หัวแต่มันไม่เคยปกป้องแผ่นดินมันสมคบคิดกับกังฉินกินชาติ นะครับ เมื่อวานว่าจะไปพูดที่ทำเนียบแล้วครับแต่พอดีเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุบางสิ่งบางอย่างก็เลยไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็เรียนไปด้วยนะครับพี่น้องฝาก ฝากไปยังพลเอกประยุทธ์ฝากไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ ท่านจะต้องปกป้องความยุติธรรมนะครับผบตร เขาไปติดริบบิ้นไปติดโบสีขาวทวงความยุติธรรมแต่ตำรวจภายใต้บังคับบัญชาของท่านน่ะไปกีดกันประชาชน แทนที่จะมาอำนวยความสะดวกผมก็ไม่แปลกใจเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุมกระทรวงกลาโหม ตำรวจภูเก็ตก็เช่นกัน ฝากไปยังตำรวจภูเก็ตผู้บังคับการตำรวจภูเก็ต ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดผู้ว่าภูเก็ตตอนนี้ที่ภูเก็ตนะครับมีการเปิดบ่อนกันอีกแล้ว นี่สายข่าวแจ้งมา ไอการเปิดบ่อนมันไม่ได้ช่าชั่วช้าสาเร็วนะครับ การเปิดบ่อนมันไม่ได้ชั่วช้าสารเลวมากไปกว่า ข้าราชการที่ไปรับเงินบ่อน ข้าราชการที่ไปรับเงินสวยมันใส่สายสะพายยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต แต่มันทำตัวหิวโซไปรับเงินสวยมันสารยำมันบัดซบ ไอ้ข้าราชการเหล่านี้ต้องปลดแม่ไม่และเกลี้ยงแผ่นดินคนดีๆที่จะมาเป็นตำรวจคนดีๆที่จะมาทำงานเป็นผู้ว่า มากมายก่ายกองเราไม่ต้องเอาคนชั่วมาปกครองบ้านเมือง ตำรวจภูเก็ตพี่น้องภูเก็ต นะครับดูนะครับตอนนี้ยังมีพรกฉุกเฉินแต่มันเปิดบ่อนกันแล้วบ่อนเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ยืนยง นะครับเพราะฉะนั้นเรียกร้องไปเลยครับ นะครับเรียกร้องตรงนี้ถ้ายังไม่ดีขึ้นผมจะไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปที่ทำเนียบรัฐบาล ไปที่รัฐสภา นะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมคุณพ่อผมนะครับซึ่งป่วย อยู่โรงพยาบาลทางภาคอีสานผมก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทอดสดทางภาคอีสาน นะครับแผ่นดินที่ เบ่งบานด้วยพี่น้องประชาชนคนดีมีน้ำใจนะครับต่อไปเราจะได้ร่วมกันขับไล่เผด็จการถ้ามันยังรุกรานประชาชนไม่เว้นวันอย่างนี้ นะครับวันนี้ก็ส่งเสียงสั้นๆแหละครับพี่น้องไม่มีอะไรมากฝากไปยังผบทบฝากไปยังผบตรฝากไปยังนายกรัฐมนตรีท่านสมควรจะทำหน้าที่อยู่ต่อหรือไม่ เขามาเรียกร้องให้มีการสอบกระบวนการโกง กลับไปไล่บี้เอาผิด เขามาเรียกร้องให้ทวงหาคนหายถูกอุ้มหายอย่างไร้มนุษยธรรม ถูกอุ้มหายอย่างไร้มนุษยธรรม ก็กลับไปขัดขวางกลับไปปกป้องผู้พิพากษาตายทั้งคนมันไม่สนใจ อธิบดีที่ถูกกล่าวหามันยังลอยนวล นี่แหละครับทุกกระบวนการอยู่ใต้ตีนเผด็จการหมด นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องออกจากใต้ตีนพวกเหล่านี้ให้ได้ไทยถึงจะเป็นไทยพ้นจากความเป็นทาส สวัสดีครับพี่น้องครับ